สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เรามาเปิดไพ่กัน วันนี้เรามาเปิดไพ่กันตั้งจิตตั้งใจ เปิดยิปซีสามใบไพ่อยากบอกอะไรอะหลับตาแล้วหยิบไพ่ไปพร้อมๆกันอะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทได้นะ รับดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ย้ำว่ารับดูดวงส่วนตัวนะคะอะ อะไรไม่ใช่ก็หันหลังให้ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือปีใหม่ นี่คือจังหวะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใดที่เจ็บช้ำน้ำใจทิ้งไว้กับปีเก่าแล้วเริ่มต้นกับปีใหม่ จะมีสติมากขึ้น จะมีปัญญามากขึ้น จะได้เรียนรู้อะไรใดๆกับชีวิตมากขึ้น จะไม่ค่อยสุงสิงกับคน จะหันหลังให้กับความวุ่นวาย จะอยู่คนเดียวอย่างสุขสงบ ฤาษีบางคนเลือกที่จะไปสวดมนต์ข้ามปี บางคนเลือกที่จะไปจำศีลรักษาศีล บางคนเลือกที่จะไม่ไปสังสรรค์อะไร แต่นอนอยู่บ้านในคืนข้ามปีอย่างเงียบๆนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือความชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรแปดถ้วยไม่ได้ไพ่ที่แย่ ไม่ใช่ไพ่ที่แย่ แต่เป็นไพ่ที่ดี ข้อเสนอและโอกาสที่อยู่ตรงหน้า เรารู้สึกว่าไม่ใช่ เรารู้สึกไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเอง ไม่ใช่ตัวตน ข้อเสนอดีแค่ไหน แต่มันไม่เหมาะกับเรา มันไม่ใช่สำหรับเรา เราตัดสินใจหันหลังให้ ปีนี้เริ่มต้นใหม่ด้วยความชัดเจน ไม่ฝืน ไม่ทรมานจิตใจ ปีที่แล้วอาจจะทำอะไรฝืนใจตัวเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ได้รัก แต่ปีนี้มีความชัดเจน เลือกทางที่ใช่ จะไปเป็นดารา จะไปเป็นนักร้อง จะเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก จะไปทำงานเมืองนอก จะทำธุรกิจส่วนตัว จะเดินทางสายธรรมะ หรืออะไรแล้วแต่สะดวก เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแน่นอน ใครที่โดนบังคับ ใครที่โดนฝืนใจ จะกล้าปฏิเสธ แล้วเลือกทางเดินที่ชัดเจน บางคนเลือกเดินทางไกล บางคนเลือกไปเมืองนอก บางคนเลือกกลับบ้านนอกไปใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นทำได้หมด ธุรกิจส่วนตัว ไม่ไหวไม่ใช่ก็ทิ้งก็เท แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ กล้าที่จะตัดสินใจหันหลังให้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง จะได้ไม่เสียเวลา ความรักก็เหมือนกัน ความรักอาจารย์เห็นไพ่สามดาบ สามดาบเป็นไพ่รักซ้อน เป็นไพ่รักสามเศร้า ปัญหาคาราคาซังค้างคาความวุ่นวายทุกอกทุกใจอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข บางคนเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เงียบๆ คนเดียว ห่างกันสักพัก แต่บางคนเลือกที่จะตัดสินใจชัดเจนเลยว่า คนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป คนนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับเราอีกสำหรับเราอีกต่อไป รักมากแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไม่ใช่อยู่ดี ตัดสินใจชัดเจนเลย จบ บางคนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ ถามว่าดีไหมดี ดีกว่า เพราะว่าอะไรรู้ปะ ห่างกันสักพักแล้วยังไงต่อ ถ้าคำตอบมันชัดเจนก็บายบาย ถูกปะ แต่ถ้าใครเลือกที่จะห่างกันสักพักก่อนเพื่อทบทวนก็ได้ อ่ะ เอาให้รอบคอบ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ รักซ้อนอย่าฝืน รักที่ไม่มีความสุขอย่าฝืน ใช้คำว่าอย่าฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขนะคะ คนโสด โสดต่อไป มีคนดีๆเข้ามานะ แต่ทำไมถึงบอกว่าโสดต่อไป เพราะมันไม่ใช่ไง แม่เขาหล่อมาก แต่มันไม่ใช่สำหรับหนู แม่เขารวยมาก แต่มันไม่ใช่สำหรับหนู แม่เขาดีมาก แต่หนูรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ บางคนเนี่ยชัดเจนว่าไม่ใช่แนวหนูเลยแม่ ก็ดีลูก ถูกต้องแล้ว คือถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องเริ่มต้น บางคนเลือกที่จะรักสันโดษและอยู่คนเดียว ฤาษีเป็นไพ่จำศีล เฉยๆ ไม่วุ่นวายอะไรกับใคร ไม่ยังมันยังไม่พร้อมจะเปิดใจ อยู่คนเดียวก็สบายใจกว่า บางคนขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอย มีชีวิตที่มีความสุข ไปเดินป่า ไปให้รางวัลชีวิต ไปกินไปเที่ยว ได้ทำตามใจตัวเอง ยังไม่โฟกัสกับความรัก บางคนเพิ่งอกหักมา เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการรักษาแผลใจนะ ไม่ได้บอกว่าไม่เจอคนดี ได้เจอคนดี แต่แค่เธออาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะ การเงินดีไหม ไม่แย่ ไม่แย่นะ ฤาษีอ่ะ มันเป็นไพ่แบบพอมีพอกิน พอเพียง ไม่เดือดร้อนติดขัด เห็นไพ่แบบเนี้ย การเงินไม่เดือดร้อนติดขัด แต่ต้องไม่เวอร์ ไม่เฝอ ไม่ฟุ่มเฟือย พอมีพอกิน พออยู่พอใช้ ไม่กินเหล้า ไม่เข้าสังคม อยู่กับตัวเอง ทานข้าว กับตัวเอง อยู่กับตัวเองใช้ชีวิตนะ สมถะ เข้าใจคำว่าสมถะไหม สมถะหรือสันโดษเนี่ย มันแปลว่าพอเพียง ถ้าไม่เวอร์ ไม่เฟ้อ ไม่ฟุ่มเฟือยอยู่ได้ การเงินระวังเรื่องเดียว ความขัดแย้ง สามดาบเนี่ย พวกที่อยากขายที่ขายทางเนี่ย เดือนนี้ถ้ามันข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าเนี่ย มันเหมือนแบบบังคับขายอะ ถ้าเธอรับไม่ได้นะ แล้วเธอยังไม่ได้ร้อนเงิน เธอก็ไม่จำเป็นต้องขายนะ เพราะขายแล้วมันขายขาดทุนน่ะ หรืออะไรช่วงนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบ หรืออะไรช่วงนี้ที่เรารู้สึกว่า มันแบ่งกันไม่ได้ มันตกลงไม่ลงตัว เธอหันหลังให้เลย การเจรจาหรือตกลงเรื่องผลประโยชน์อะไร ที่มันยังไม่โอเคสำหรับเธอ เธอไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความ เธอเดินออกเลย เธอเดินหนีเลย ยังไม่มีคำตอบ ยังไม่ตกลง ขอเวลาคิด แล้วเธอจะถือไพ่เหนือกว่า ที่เหลือเนี่ยอยู่อย่างพอเพียงย้ำนะ โชคลาภมีนะ โชคลาภมีนะ หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ พ่อปู่พ่อแก่ฤาษีนารอด ฤาษีตาวัว ฤาษีตาไฟ หรือสายวิปัสสนา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ่อยๆ เดี๋ยวท่านจะให้ ทำถึงอ่ะท่านให้แน่ๆ เสริมดวงก็เนี่ยแหละ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองที่ไหน สวดมนต์อยู่บ้านก็เป็นบุญค่ะ ที่เหลือก็เติมน้ำมันตะเกียง ที่เหลือก็บำรุงค่าไฟนะจ๊ะ อีกอันหนึ่งคือโชคลาภที่มาจากการเดินทางค่ะนะ เลขเด่นเลขมงคล อาจารย์จะให้ เก้า แปด สาม เก้า แปด สาม สีมงคลคือสีแดงนะคะ สุขภาพระวังจุกเสียดแน่นหน้าอกและหัวใจ ช่วงนี้จะมีอาการขี้หลงขี้ลืม บางคนเริ่มจะเป็นอัลไซเมอร์ละ ตรวจนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะ วัตถุมงคลเสริมดวงนะ ฤาษีมาพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำอยากให้พกติดตัวคือสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระอุปคุต พระศรีวลี พระสังกัจจาย บูชาติดตัวไว้ บูชาเป็นของขวัญปีใหม่เป็นของฝากได้ทั้งหมด ชุดนี้เสริมดวงการเงิน เสริมดวงการงาน เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตา ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย อุปสรรคและศัตรูหมู่มาร สามพระอรหันต์ องค์พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้ทักแชทมาได้เลยนะคะ อย่าลืมพิมพ์สาธุ เก้าแปดสาม ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลยค่ะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิใช้ชีวิตให้มีสติขอบคุณค่ะ